ท่านประธานที่สภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเรื่องแรงงานนะครับก็ผมขออนุญาตตอบในภาพรวมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง มาก็ท่านอาจจะมีการชี้แจงตามมานะครับ เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับยังเช้าอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องอยู่กันดึกนะครับยิ้มแย้มบ้างมีรถท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขรึมขำเลยนะครับ ประเทศเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นที่ต้องการของแรงงานมาก อัตราการว่างงานต่ำกว่า 1% นะครับก็ถือว่าเป็น ความโชคดีเป็นความโชคร้ายว่าประชากรของเราเนี่ยมีงานทำ แต่ความต้องการของแรงงานของเราเนี่ย มีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการพึ่งแรงงานต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น มากับแรงงานต่างชาติก็ต้องเป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนดูแลเรื่องความเป็นอยู่ดูแลเรื่องศักดิ์ศรีดูแลเรื่องความปลอดภัย และความมั่นคงที่เขาพึงจะได้ ปัญหาหลายๆอย่างที่ท่านพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ one stop service ที่หลายๆรัฐบาลก็พยายามทำกันแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลของเรา ตระหนักดีแล้วก็ได้มีการไปรับฟังข้อมูลเบื้องต้นมา จากปัญหาการประมงที่เกิดขึ้น นะครับเราเองเราก็จะพยายามทำเรื่อง one stop service ให้ได้ดีขึ้นให้มีประสิทธิภาพขึ้น โดยคำนึงถึงทั้งผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงาน แล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วย เรามีมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับเช่นการท่องเที่ยวเพื่อดึงเงินเข้าภาคบริการและค่าแรงจะถูกขึ้นปรับขึ้นตามความต้องการ ของแรงงาน นอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคบริการแล้ว เรายังจะลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของพี่น้อง และผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ด้วย โดยที่หลังจากแถลงนโยบายเสร็จผมได้ให้แนวทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้ดำเนินการเป็นวาระเร่งด่วน ส่วนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ หลายพรรคก็พูดกันไว้ นะครับเพราะทุกท่านเองก็มีความเป็นห่วงกังวลของ ประชาชนที่อยู่ชายขอบของสังคมต้องได้รับการดูแล มีรายได้ที่เหมาะสม พึงพอกับการใช้จ่ายประจำวัน นะครับเรื่องนี้เราจะได้มีการเจรจากันทั้ง3ฝ่ายระหว่างแรงงานผู้ว่าจ้างและรัฐบาล เพื่อปรับค่าแรงขั้นต่ำให้อยู่ในระดับเหมาะสม โดยมีเป้าหมายที่400 บาทโดยเร็วที่สุด ก็ขออนุญาตชี้แจงครับท่านประธานครับ กราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกครับ ต่อไปจะเป็นการอภิปรายของภูมิใจไทยนะครับ สองท่านนะครับท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องกับท่านสถา ขาวขำผมอ่านถูกนะครับ ท่านละ5 นาทีครับ